สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับทุกท่านครับ สวัสดี เอฟ ซี นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ พูดคุยมาหลายวันนะฮะ เนื่องจากมีงานไปทางนู้นไปทางนี้วุ่นวายไปหมดเลยยุ่งนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันก็จะมีงานคดีของลุงพล นะครับ ผมวันนี้ตั้งใจจะอัดคลิปนี้เพื่อจะขออธิบายชี้แจงสักสองเรื่อง นะครับ เพื่อส่งข่าวสารให้ทุกท่านได้ฟังกัน เพื่อนำความจริง นะครับให้ทุกท่านได้ฟังกันทั้งหมดเลย นะฮะ นั่นก็คือเรื่องของ วัดป่าหนองแค่ นะครับ ที่ตัวผมเองจองกฐินไว้ กับลุงพลนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองคือเรื่องของหมายจับ น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ วันนี้ผมขอพูดสองเรื่องนี้ก่อนในคลิปนี้ นะครับ ขอชี้แจงเพราะมีหลายๆท่านโทรมาถามผมบอกว่า ทำไม ทำไม มาไลฟ์สดทำนองว่ามาไลฟ์สดแล้วทำไมมีหมายจับแล้วทำไมต้องมาไลฟ์สดบอกเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ทำไมไม่จับไปเลย นะครับ มันมีเหตุมีผลครับ มันมี ข้อชี้แจงบางประการที่ผมอยากจะบอกให้ทุกท่านได้รับทราบจริงๆครับ นะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เอาทีละเรื่องเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งครับ ขอเป็นเรื่องของวัดก่อน ในกรณีที่มีช่องข่าวช่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ไปเสนอข่าว ในความไม่ถูกต้องคือคลาดเคลื่อนเนี่ยนะครับ โดยมีการนำเสนอข่าวไปว่า ถ้าได้มีหน่วยงานหนึ่งได้จัดสรรงบประมาณดังกล่าวมาให้กับทางวัดป่าหนองแค่แล้ว นะครับ แต่ปรากฏว่าผ่านมาสามเดือนไม่มีการดำเนินการอะไรเลยแม้แต่การตอกเสาเข็ม ทุกท่านครับ เป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง การนำเสนอข่าวตรงนั้นเป็นความผิดพลาดอย่างร้ายแรง และเมื่อวานนี้ช่องข่าว ต่างๆได้มาทำการ บันทึกเทปแก้ข่าวแล้วนะครับ นะครับ เมื่อวานนี้มีช่องเจ็ดช่องสามสิบสี่มาทำข่าวนะครับ เพื่อแก้ข่าวในเรื่องดังกล่าวแล้วที่มีการนำเสนอออกไปอย่างผิดพลาด วัดไม่เคยรับเงินงบประมาณอะไรของใครมาสร้างเมรุนะครับ วัดไม่เคยรับเงินงบประมาณของหน่วยงานราชการใดๆมาสร้างเมรุนะครับ เมรุที่มีการบอกบุญนั้นเป็นเงินจากได้เป็นเงินของทางวัดเองจากการบอกบุญจากเงินกฐิน เงินผ้าป่า ส่วนประเด็นที่มีการเสนอข่าวไปนั้นคืออะไรรู้ไหมครับทุกท่าน มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่ง โดยผู้นำคนหนึ่ง นะครับ ได้พยายามที่จะเอาเงินเอาเงินงบประมาณของทางเทศบาล นะครับ มาสร้างเมรุหลังที่สองในพื้นที่เดียวกัน อธิบายง่ายๆครับ วัดมีเมนของวัดอยู่แล้วกำลังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอีกนิดหนึ่งก็จะเสร็จ แต่ปรากฏว่ามีกลุ่มบุคคลซึ่งคิดอะไรก็ไม่รู้ ไปของงบประมาณจากทางเทศบาลมาและมาขอสร้างเมนหลังที่สองอยู่ห่างจากเมนหลังที่หนึ่งประมาณสักยี่สิบเมตร นะครับ แล้วก็มีการออกข่าวมีการกุข่าวมีการพูดจาที่ไม่ถูกต้องก็คือว่า พระไปขัดขวางคัดค้านการสร้างเมนหลังที่สอง นะครับ ไม่จริงครับ พระอาจารย์ท่านไม่เคยคัดค้านการสร้างเมนหลังที่สอง ถ้าหากท่านดูคลิป ข่าวนั้นดีๆนะครับ อาจารย์ท่านไม่เคยคัดค้านเพียงแต่อาจารย์ท่านบอกว่า ให้ไปตรวจสอบ ข้อกฎหมายหรืออำนาจหน้าที่เรียบร้อยก่อน สาเหตุเนื่องจากอะไรครับทุกท่าน เนื่องจากพื้นที่ของวัดตรงนั้นเนี่ยนะครับวัดได้รับอนุญาตในการสร้าง จากสำนักงานป่าไม้พูดง่ายคือเป็นที่ของป่าไม้ ส่วนโครงการเมนหลังที่สองที่มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งโดยมีผู้นำคนหนึ่งเนี่ย พามาเนี่ยนะครับอ้างว่าเป็นที่นสรคือที่สาธารณประโยชน์ วันนี้จึงมีการขัดแย้งกันระหว่างเอกสารสิทธิ์ สองฝ่าย ซึ่งอาจารย์ท่านไม่มีสิทธิ์ไปอนุญาตให้ใครสร้างหรือไม่สร้างนะครับ ย้ำนะครับพระอาจารย์หรือวัดไม่มีสิทธิ์อนุญาตให้ใครสร้างหรือไม่สร้างเป็นอำนาจของกรมป่าไม้ นะฮะอันนี้ข้อที่หนึ่งก่อน ข้อที่สองครับ การสร้างเมนหลังที่สองใกล้กับเมนหลังที่หนึ่งห่างกันยี่สิบเมตร เป็นโครงการที่ซ้ำซ้อนหรือไม่ เหมาะสมหรือไม่ขัดต่อเทศบัญญัติหรือไม่ ผมนี่แหละครับเป็นคนไปยื่นหนังสือครับทุกท่าน ทนายสมเกียรตินี่แหละครับเป็นคนไปยื่นหนังสือต่อนายกเทศมนตรี เพื่อให้ตรวจสอบตรวจสอบก่อนลงเสาเข็ม เพราะถ้าลงเสาเข็มไปแล้วแก้ไม่ได้แล้วครับมันผิดกฎหมายเจอหนึ่งห้าเจ็ดกันเป็นแถวเลย แต่ด้วยความเมตตาของท่านท่านพระอาจารย์เนี่ยได้โทรศัพท์มาปรึกษากับผมว่าจะทำอย่างไร อาตมากลัวว่าชาวบ้านหรือคนที่มาทำจะมีความผิดทางกฎหมาย ผมก็เลยรับอาสาในการไปพูดคุยกับทางเทศบาลเอง เนื่องจากท่านท่านนายกเทศบาลเทศมนตรีรู้จักกัน นะครับ นายกเทศมนตรีรู้จักกันมาก่อนจึงไปคุยให้ท่านนายกฟังว่าถ้าหากมีการเบิกจ่ายมีการเซ็นสัญญามีการดำเนินโครงการต่อไปโดยที่ไม่ตรวจสอบเนี่ย หากเกิดความผิดพลาดไปเนี่ยจะมีความผิดกันทั้งหมดเลยในฐานบุกรุกที่ป่าสงวน ในฐานหนึ่งห้าเจ็ดปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ท่านนายกก็เลยสั่งให้ผอ.กองช่าง ระงับการก่อสร้างไว้ก่อนและทำการตรวจสอบแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ผมไปยื่นหนังสือ อีกวันหนึ่งกลุ่มชาวบ้านมานะครับมาพูดจากับพระอาจารย์ที่วัด มาถามพระอาจารย์ว่าได้คัดค้านการก่อสร้างหรืออาจารย์บอกว่าไม่ได้คัดค้าน นะครับแต่ให้พวกโยมไปตรวจสอบข้อกฎหมายกันให้ดีๆก่อน แค่นั้นครับ แต่เหตุไฉนมีช่องข่าวช่องหนึ่งไปเสนอข่าวในทำนองส่อปมทุจริต เหมือนกับมีหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งได้มอบงบประมาณลงมาสร้างเมรุแล้วแต่ทำไมผ่านไปสามเดือน วัดจึงไม่สร้างหรือมีการคัดค้านไม่สร้างหรือทำไมมีการส่งทนายความไปคัดค้าน ส่อปมทุจริตตรงนี้เสียหายมากๆครับ เมื่อวานนี้ผมได้โทรศัพท์ไปต่อว่าผู้สื่อข่าวคนนั้น ผมโทรศัพท์ไปต่อว่าผู้สื่อข่าวช่องนั้นที่ไปนำเสนอข่าว จนกระทั่งเขาจะต้องส่งผู้สื่อข่าวลงมาทำข่าวแก้ ครับหรือพูดง่ายๆคือลงมาแก้ข่าวให้ถูกต้อง คนที่นั่งอ่านข่าวที่โต๊ะพูดจาคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงเป็นอย่างมาก มีการกล่าวอ้างระหว่างช่องข่าวสองช่องที่โยนกันไปโยนกันมาครับว่า ผมไม่เคย ใส่ข้อความคำว่าทุจริตหรือบอกว่าวัดทุจริตแต่มีช่องข่าวอีกช่องหนึ่งไปทำข่าวทุจริตเอง มีการสาดโคลนกันไปสาดโคลนกันมาซึ่งผมฟังแล้วไม่สบายใจ เมื่อวานจึงเรียกทั้งสองช่องข่าวนั้นมาทำข่าวแก้ข่าว นะครับและจะต้องนำออกเสนอต่อผู้ผู้ชมด้วย ถ้าไม่นำเสนอต่อผู้ชมผมจะฟ้องหมิ่นประมาทครับ นะครับ นะครับสองอันที่สามก็คืออะไรครับ นะ เอ่อ มีการรายงานข้อเท็จจริงบางอย่างไปยังเทศบาล ในตอนแรกตอนเสนออนุมัติโครงการในตอนแรกนะครับผมย้ำว่า บริเวณที่จะสร้างเมรุหลังที่สอง บริเวณที่จะสร้างเมรุหลังที่สองที่มีปัญหากันอยู่ในในข่าวนี่นะครับ ซึ่งงบประมาณยังอยู่ที่เทศบาลนั้นนะครับ ไม่มีการเอาเงินงบประมาณอะไรมาให้วัดนะครับทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะครับ อย่าเข้าใจพระคุณเจ้าผิดอย่าเข้าใจวัดผิดอย่าทำลายพระศาสนาของเรา นะครับ วันนี้มีการออกข่าวไปคลาดเคลื่อนก็ต้องมาแก้ข่าว นะฮะ มีการรายงานว่าบริเวณจะก่อสร้างเมรุหลังที่สองนั้น ไม่มีสิ่งปลูกสร้างอื่นใด มันเป็นไปได้อย่างไรครับ ในเมื่อเมรุหลังที่สองมันอยู่ห่างไม่เกินยี่สิบเมตร ถ้าตาคุณไม่บอดไอ้คนเขียนรายงานตาไม่บอด นะครับผมจะเล่นงานไอ้คนเขียนรายงานครับของกองช่าง นะครับที่ไปเขียนเสนอต่อสภาเทศมนตรีสภา ของไอ้สบตหรือสภา ที่มีการอนุมัติงบประมาณตรงนี้นะครับ คุณไปเขียนรายงานได้ยังไงตอนแรกว่าไม่มีสิ่งปลูกสร้างอื่นใด ทั้งๆที่มันมีทั้งเมรุมีศาลามีห้องน้ำมีหมดเลย นะครับ นี่คือความคลาดเคลื่อนอย่างร้ายแรงนะครับทุกท่าน คลาดเคลื่อนนะครับ นะ อันที่สองผมได้ถามท่านนายกโดยปากของผมเองแล้วว่ามันเป็นโครงการที่ซ้ำซ้อนหรือไม่ นะครับมันซ้ำซ้อนแน่นอนครับ ในบริเวณเดียวกันมีเมนอยู่ร่วมกันสองหลังยังไม่พอห่างไปอีกสักร้อยเมตรมีเมนอีกหลังหนึ่งของหมู่บ้านหนึ่งเป็นสามหลังครับทุกท่าน แต่มีการมากดดันมีการมากล่าวหาพระกับวัด ผมเป็นลูกศิษย์ครับ ผมทนไม่ได้ครับ ผมเป็นคนพุทธครับผมก็เลยต้องเดินทางไปหานายกและมีการโทรศัพท์ไปพูดคุยกับนักข่าวคนที่มาเสนอข่าวซึ่งก็ได้รับคำชี้แจงว่า เขาไม่เคยส่งข่าวไปอย่างนั้นแต่ห้องข่าวทำไมถึงอ่านไปอย่างนั้น ผมบอกผมไม่รู้หรอกครับคุณต้องไปแก้เอา เขาจึงเดินทางมาทำข่าวใหม่และส่งข่าวใหม่เข้าไปที่ห้องข่าว นะครับวันนี้ผมจะรอฟังดูว่าจะมีการเสนอข่าวแก้ไหม ถ้าไม่มีแก้ผมจะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกเลยครับว่าช่องข่าวใหญ่บางช่องไม่มีมาตรฐานหลายช่องเลย นะครับการนำเสนอข่าวเอาแต่ความมันความสะใจ นะครับไม่ได้คำนึงถึงพระศาสนาเลยไม่ได้คำนึงถึงความเป็นจริงเลยว่าพระจะเสียหายวัดจะเสียหายศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของเราจะเสียหายหรือไม่ วันนี้ช่องข่าวนั้นต้องรับผิดชอบครับ จะต้องนำเสนอข่าวออกมาใหม่ในการแก้ข่าว ต้องมีความรับผิดชอบครับมีจรรยาบรรณนักข่าวครับ นะฮะ วันนี้ผมจะตามข่าวดูครับผมจะโทรศัพท์ไปถาม นะครับว่าได้ออกหรือยังออกเมื่อเวลาอะไรช่องไหน นะครับ นี่คือเรื่องที่หนึ่งครับที่ผมอยากจะขออนุญาตใช้คลิปนี้เป็นการชี้แจง เรื่องที่สองครับเรื่องของหมายจับของน้องผู้หญิงคนหนึ่งในคดีหมิ่นประมาทลุงพล ซึ่งเมื่อหลายวันก่อนผมได้มีการไลฟ์สดออกไปว่ามีหมายจับจริงๆนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านครับ หนีแล้วครับหนีออกจากบ้านแล้วครับ ได้ข่าวว่าหนีออกจากบ้านแล้วครับไม่กล้าอยู่บ้านครับ นะครับมีหลายคนถามผมว่าทำไมทนายไปบอกเขาทำให้เขาหนี ทุกท่านครับ ผมเรียนตามตรงนะครับไม่อยากต่อเวรต่อกรรมอยากกลั่นแกล้งกันมันไม่เหมาะสม นะครับเมื่อมีหมายจับแล้วผมก็เลยตัดสินใจมานั่งคิดอยู่หนึ่งวัน ว่าถ้าหากเรา ไม่บอกเขาให้เขาเตรียมตัวในเรื่องของการประกันตัว ถ้าหากเขาต้องถูกจำขังคุมขังตรงนี้ก็ ก็อาจจะเป็นบาปกรรมระหว่างของผมกับลุงพลด้วยซึ่งผมก็ถามลุงพลแล้วว่าลุงพลเห็นเห็นด้วยไหม พอดีลุงพลก็ให้ทางคุณนาที โทรศัพท์มานะครับว่าถ้ามีการจับกุมได้ทนายก็ไปดูแลเรื่องการ กฎหมายต่างๆเอาอย่างละกันผมก็โอเค ลุงพลไม่ได้เคยมีความอาฆาตนะครับ เพียงแต่ลุงพลต้องการให้มีการดำเนินการไปตามกฎหมายนะครับทุกท่านอย่าเข้าใจผิดนะฮะ วันนี้ชีวิตลุงพลมีแต่ความสดใส มีแต่ความรุ่งเรืองมีแต่การทำงานที่ดีมีการทำบุญที่ดีผมไม่อยากให้เอาเรื่องแบบนี้ไปทำให้เขาเสื่อมเสีย ผมไม่อยากเอาเรื่องแบบนี้ไปทำให้เขาถูกด่าถูกสาปแช่ง ผมจึงตัดสินใจไลฟ์สดบอกไปว่ามีหมายจับแล้ว นะครับเป็นดุลพินิจของผมในฐานะทนายความเจ้าของคดีเอง นะครับแล้วก็ ความทุกข์ที่เขาได้รับตอนนี้คืออะไรครับทุกท่าน การที่จะต้องหนีออกจากบ้านไปไม่ได้อยู่กับครอบครัว เดินทางไปนู่นไปนี่ นะครับด้วยความทุกข์ใจ เพราะตัวเองมีหมายจับ นะครับถึงแม้ จะหนีรอดได้วันสองวันสามวันสี่วัน อีกสิบวันสิบห้าวันยี่สิบวันหนึ่งเดือนข้างหน้าต้องโดนจับแน่นอน นะครับ นะครับเพียงแต่เราเองถือว่าเราได้บริสุทธิ์ใจในการเปิดเผยให้ทราบแล้วว่ามีหมายจับ กรณีถ้าคุณหนีออกจากบ้านและคุณถูกหมายจับ การประกันตัวจะเป็นไปได้ยาก เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่าให้น้องมามอบตัวเถอะ ไปมอบตัวไปหาเงินมาประกันตัวสู้คดี ตามวิถีทางที่น้องอ้างว่าน้องไม่ได้กระทำความผิด ให้ศาลเป็นผู้ที่ตัดสิน แต่วันนี้การที่น้องได้หนีออกไปก่อน นะครับที่คุณได้หนีออกไปก่อนนั้นมันเป็นการกระทำที่ เห็นอย่างได้ชัดแล้วว่าคุณไม่ยังยังไม่พร้อมที่จะเข้ามาสู้คดี นะครับ <coughs> นะฮะ คุณ กำลังมีความทุกข์นะครับผมเชื่อว่าน้องก็กำลังมีความทุกข์ในเรื่องของการหนีหมายจับ ทุกท่านครับไม่มีความสุขหรอกครับกินข้าวก็ไม่อร่อยนอนก็ไม่หลับ เชื่อผมเถอะครับ อโหสิกรรมตรงจุดนี้แต่ว่าไม่ได้อโหสิกรรมในเรื่องของทางคดีนะครับ อโหสิกรรมในเรื่องของการอาฆาตมาตร้ายแต่ว่าทางคดีความก็เดินไป นะครับ นะครับในทางคดีความเดินไปสู้กันไปถึงไหนก็ให้เขาสู้ แล้วก็ถ้ามีความผิดศาลตัดสินพิพากษาอย่างไรก็เป็นไปตามนั้น นี่คือความประสงค์ของลุงพล นะครับผมต้องกราบขออภัยทุกท่านด้วยที่อาจจะทำอะไรบางอย่างไม่ถูกใจท่านเช่นทำไมทนายไปบอกเขาเราว่ามีหมายจับทำไมไม่แอบไปจับล่ะซึ่ง ผมมานั่งคิดแล้วมันไม่มันไม่ดีครับมันไม่ถูกต้องมันเป็นการทำร้ายซ้ำเติมมันเป็นการ เติมเชื้อไฟให้เกิดความเกลียดชังกันมากขึ้น นะครับผมขออนุญาตในการ ดำเนินการให้มันโปร่งใสไปเลยแล้วก็อยากให้คนทุกคนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม นะครับ ทุกท่านครับ อย่าโกรธเลยนะครับอย่าโกรธเขาวันนี้เขากำลัง ก้มหน้ารับกรรม ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่ทุกข์ใจในการที่จะต้องหนีออกจากบ้าน ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ใจที่จะต้องคิดว่าตัวเองมีหมายจับอยู่ หลบๆซ่อนๆนะครับและถ้าวันหนึ่งถูกจับได้และนำตัวส่งศาลใส่กุญแจมือหรือเข้าเรือนจำ วันนั้นเขาจะ ทำการไตร่ตรองคิดของเขาเองได้ สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดจากการกระทำของเขาเอง นะครับผมขออโหสิกรรมนะครับแต่ว่าเรื่องของทางคดีความก็รับผิดชอบไปทาง อำนาจหน้าที่ นะครับขอให้ทุกท่านที่เป็น เอฟ ซี ของลุงพลหรือของผม หรือใครก็ตามที่ดูคลิปนี้อยู่โปรดเข้าใจการกระทำของผมด้วย โปรดเข้าใจในความคิดของผมด้วย นะครับผมเบื่อกับการที่จะต้องมาจองเวรจองกรรมกันแล้ว นี่ก็นั่งทำงานคดีให้กับลุงพลอยู่ก็หวังว่าอานิสงส์ที่ผมได้ทำ ไปในครั้งนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยวัด หรือมีการเปิดเผยเกี่ยวกับคดีเรื่องที่มีหมายจับเนี่ย ก็ขอให้เป็นอานิสงส์เป็นพลานุภาพส่งให้ลุงพลรอดพ้นจากคดีความ นะครับแค่นั้นเองขอให้ลุงพลสู้คดีชนะ นะครับผมจะทำงานให้เต็มที่นะครับทุกท่าน เนี่ยผมนั่งทำงานอย่างเต็มที่อยู่ครับหลายวันแล้วไม่ได้เข้าบ้านเหมือนกันเตรียมตัวครับ ใครอาจจะบอกว่าทนายสมเกียรติซีเรียสครับเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นถึงเป็นอิสรภาพเสรีภาพของลุงพล เป็นคนคนหนึ่งเป็นลูกความของผม นะครับผมต้องทำงานให้เต็มที่สุดที่สุด สุดแล้ว เป็นอย่างไรก็ให้ศาลตัดสินครับผมก็เตรียมเอกสารทั้งหมดอยู่ตรงนี้เยอะแยะ เพื่อจะนำสืบให้ศาลได้เห็นความจริงนะฮะ โอเคนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ไลฟ์สดนะครับนะทุกท่านนะ ขอทุกท่านแสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพนะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรครับแต่ให้แสดงความคิดเห็นอย่างสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกัน นะครับให้เกียรติซึ่งกันและกัน วันนี้เรื่องวัดขอชี้แจงว่าวัดไม่เคยทุจริต วัดไม่เคยรับเงินใดๆมาจากหน่วยงานใดๆครับเป็นการนำเสนอข่าวที่ผิดพลาดนะครับ เมนของวัดวัดสร้างเองนะครับตัวเมนหลังที่สองที่มีปัญหานั้นงบประมาณอยู่ที่เทศบาลนะครับ ไม่เชื่อโทรศัพท์ไปสอบถามที่เทศบาลตำบลตองโขมได้นะครับ เทศบาลตำบลตองโขมนะครับ อำเภอโคกศรีสุพรรณได้นะครับ และกราบวิงวอนพี่ๆนักข่าวด้วยนะครับที่นำเสนอข่าวไปแบบผิดพลาดคลาดเคลื่อน กรุณาแก้ข่าวด้วยนะครับไม่อย่างนั้นผมก็ไม่ยอมกันนะครับ เรื่องที่สองก็คือเรื่องที่ผมมีการไลฟ์สดเรื่องหมายจับไปขอให้ทุกท่านปล่อยวาง และให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎแห่งกรรมและกระบวนการยุติธรรม ขอให้ทุกท่านอยู่ดีมีแหงธรรมะสวัสดีครับ